อันนี้เป็นบูธของอะไรคะ
อันนี้เป็นบูธของกลุ่มแม่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ
เออดอกไม้นี้ทำมาจากอ่าใยบัวค่ะ ซึ่งเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็นี่รวงข้าวรวงข้าวนี่เป็นรวงข้าวจริงนะคะ แต่ว่าเอามาอ่ามาทำมาย้อมสีเอง แล้วก็เอาสีเขียวก็อ่ามาทำเป็นสีเขียวสีเหลือง ซึ่งให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ นี่นี่เป็นเป็นดอกหญ้าที่หาได้ที่จากทุ่งนาค่ะ
นี่คือผลงานของกลุ่มแม่บ้านหมดเลยใช่ไหมคะ
ของของกลุ่มแม่บ้านหมดเลยค่ะ ของกลุ่มแม่บ้านจากบุรีรัมย์ค่ะ
วันนี้มากันกี่คนคะ
วันนี้เหรอคะ วันนี้หนูมาแค่สามคนค่ะ
มาจากบุรีรัมย์เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วอ่ะหนูมาขายมาคนเดียวแล้วก็พาพ่อกับพาลุงมาช่วยขายค่ะ
เดินทางมาจากบุรีรัมย์เลยหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อ แล้ว
คือคือทางกลุ่มตอนนี้มันตอนช่วงนี้งานเยอะเขาก็ไปลงที่อื่นกันนะคะ
ค่ะแต่ช่วยแนะนำสินค้าที่เด่น
ค่ะ สินค้าที่เด่นๆเหรอคะส่วนมากจะเป็นดอกเนี้ยค่ะ
ๆนี่คือดอกอะไรคะ
นี่ อันนี้เป็นดอกสับปะรดนะคะ
ดอกสับปะรด
เดี๋ยวนี้จะขายดีมากนี่นี้จะหมดแล้วต้องหมดไม่มีแล้วอะค่ะ
ขายยังไงคะ
อ่า ดอกละยี่สิบบาทค่ะ
ดอกละยี่สิบหมายถึงก้านเนี้ยก้านละ
ก้านก้านละยี่สิบบาทค่ะ
แล้วอันอื่นล่ะคะอันอื่นก็ราคายังไง
ในในนี้จะขายดีมาก ราคาเหมือนกันหมดเลยค่ะเพราะหนูตัดเป็นราคายี่สิบบาทเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะ
แล้วแล้วตรงที่มันเป็นเป็นรวงข้าวเป็นอะไร
ตรงที่เป็นรวงข้าวเป็นดอกหญ้าเป็นดอกอันนี้ที่อยู่ในทุ่งนาธรรมชาติใช่ไหมคะจะสิบห้าบาท
ค่ะ ก้านละสิบห้าบาท
ก้านละสิบห้าบาท
รบกวนพี่หยิบโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หมายถึงก้านก้านก้านอย่างเงี้ยก้านหนึ่งคือสิบห้าบาท
ค่ะก้านละสิบห้าบาทค่ะ อันนี้เอาไปจัดแล้วก็ไว้ในบ้านก็ดูสวยดีอะค่ะ
ค่ะ
จะมีสีเหลืองก็คือดอกข้าวสุกใช่ไหมคะ สีเขียวก็คือยังไม่สุกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสีขาวก็ใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสามสี
แล้วอันนี้ที่ทำมาจากอะไรคะเนี่ย
อันนี้ทำมาจากอาดอกที่อยู่ในทุ่งนาค่ะ ดอกอา หนูก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันไม่อยู่ทุ่งนาค่ะ
แล้วกระถางพวกนี้นี่ขายด้วยหรือเปล่าคะ
ที่อยู่กับรวงข้าว กระถางเหรอคะ กระถางนี้ก็ขายค่ะ อ่าแต่มันจะมีสามขนาด อันเล็ก อ่า อันเล็กห้าสิบบาทค่ะแล้วก็ขนาดกลางกลางขนาดกลางเจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะ
อันใหญ่ที่หนูใส่ดอกไม้มาใส่ดอกไม้ใช่ไหมคะเหลืองๆนี้ร้อยร้อยยี่สิบค่ะ
แล้วที่เป็น จัดเป็นกระเช้าแล้วอะคะ
อันนี้เป็นกระเช้าก็คือคนเดียวมันได้ไหมคะได้แค่สองกระเช้าเอามาตั้งนะคะ
อ๋อกระเช้านี่ไม่ได้ขายเหรอ
ก็ขายเหมือนกันค่ะเดี๋ยวก็ลูกค้าชอบก็ขายค่ะ ขายเหมือนกัน
ทั้งหมดตรงโซนนี้ทำมาจากถุงน่องทั้งหมดเลย
ค่ะ จากใยบัวหมดเลยค่ะผ้าใยบัวไม่ใช่ถุงน่องค่ะ
อ๋อยายบัว ยายบัวนะคะไม่ใช่ถุงน่อง
ค่ะ ทั้งหมดตรงนี้เป็นของอาดอกไม้ทำมาจากใยบัวหมดเลย ซึ่งมีหลายแบบมากแต่ว่าหนูขายคนเดียวอะค่ะ คือแยกกันไปกลุ่มของแม่บ้านนะคะ
ถ้าถ้าคน คนสนใจนี่ แต่เขาไม่สะดวกมาในงาน สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดสี่หกศูนย์ค่ะ
ทวนเบอร์อีกครั้งนึงค่ะ
อ่าศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสี่หกศูนย์ค่ะ
ค่ะ เป็นเบอร์ของกลุ่มแม่บ้าน
จาก ของของกลุ่มแม่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ
ขายวันนี้วันแรกขายเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้วันแรกก็โอเคนะคะ ลูกค้าก็สนใจดีค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะเจอแบบพลาสติกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่นี่มาจากผ้าใยบัวเขาไม่ค่อยเจอกันนะคะ ซึ่งหายาก แล้วก็มันก็หาทำยากอะค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคอะค่ะ นี่เพิ่งมาขายงานแรก
เดี๋ยวให้พี่เชิญเชิญชวนคนที่จะมางานในคืนต่อๆไปให้มาดูบูธพี่
อ๋อ นั้นขอเชิญ เชิญชวนคนที่มาเที่ยวงานนี้นี้ทุกทุกทุกคนทุกทุกท่านเลยนะคะ ให้มาช่วยอุดหนุนดอกไม้นี้ซึ่งของเป็นกลุ่มแม่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ
มาแวะที่บูธกลุ่มแม่บ้าน
ที่บูธกลุ่มแม่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ สินค้าโอท็อปค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ